แต่คุณต้องคิดบวกนะอย่าท้อ
อ่า
แล้วก็อาจจะกินยานิดนึง คืออะไรแล้วแต่นี่เหมือนกับเราเวลาว่ายน้ำอะถ้าเราไปโจรลงไปในน้ำเราจะว่ายน้ำไม่เป็น
ครับ
พอเราเป็นนี้เราอธิบายได้หมดเลยนะใครเป็นโรคซึมเศร้ามาคุยพี่เสร็จเดี๋ยวพี่รักษาจิตเขาได้
อ๋อเหรอ
พี่สอนเขาได้เลยต้องทำไงทำไง
ฮะ
ให้หายจากโรคซึมเศร้า
เพราะเราเรียนรู้มาแต่คุณต้องคิดบวกนะอย่าท้อ
อ่า
แล้วก็อาจจะกินยานิดนึงเนาะ
อันนี้ต้องกิน
จากหมอ
อืม
เพื่อให้มันรู้สึกช่วยนิดนึง
ครับ
แต่สำคัญที่สุดคือพลังใจเราเนี่ยสำคัญมากเราต้องคิดบวก
อืม
อืม
ห้ามคิดลบเพราะคนเราเวลาคิดลบเนี่ยไปโฟกัสจุดดำมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นถ้าที่กระดาษนั้นจริงๆแล้วมีสีทองสีเรนโบว์เต็มเลย
ครับ
แต่เราไปโฟกัสจุดดำให้ใหญ่ขึ้นใช่
แค่จุดดำ มันก็จะใหญ่ขึ้น
มันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ลบลบลบมันก็จิตตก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 ก็ซึมซึมซึม
ครับ
แต่สำคัญที่สุดคือพลังใจเราเนี่ยสำคัญมากเราต้องคิดบวกห้ามคิดลบเพราะคนเราเวลาคิดลบเนี่ยไปโฟกัสจุดดำมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นถ้าที่กระดาษนั้นจริงๆแล้วมีสีทองสีเรนโบว์เต็มเลย
อืม ครับ
แต่เราไปโฟกัสจุดดำให้ใหญ่ขึ้นใช่
แค่จุดดำ มันก็จะใหญ่ขึ้น
มันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ลบลบลบมันก็จิตตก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 ก็ซึมซึมซึม
I will run, I will climb, I will soar.